จะดีแค่ไหนถ้ารู้ว่าเราเป็นใคร จะดีแค่ไหนถ้ารู้ว่าเกิดมาเพื่อทำอะไร จะดีแค่ไหนถ้ารู้ว่าข้างหน้าจะเจอกับอะไร หาคำตอบได้ที่ พุทธอุทยานภูสวรรค์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สาม สอง เก้า เก้า หก สี่ ไขรหัสชีวิตเปิดกรรม ตัวอย่างดวงจิต เรื่อง กรรมทุบหัววัว ชื่อสมมตินายกร นายกร อายุสิบเก้าปี แต่เป็นโรคเกี่ยวกับสมอง และมี เส้นในสมองผิดปกติทำให้เจ็บหัวอยู่บ่อยๆ และต้องเข้าห้องผ่าตัดอยู่หลายครั้ง นายกรเป็นทุกข์เกี่ยวกับโรคที่ตนเองเป็นมาก จึงให้พี่สาว มาไขรหัสชีวิตเปิดกรรม เพราะอยากจะรู้ว่า กรรมอันใดที่ส่งผลให้นายกร ต้องเป็นเช่นนั้น เมื่อได้ไขรหัสชีวิตเปิดกรรมแล้ว จึงรู้ว่าแท้ที่จริงในอดีตชาตินายกรเคยได้สร้างกรรมไว้กับวัว โดยการใช้ไม้ทุบหัววัวตัวหนึ่ง โกรธมากทุบจนหัวของวัวตัวนั้นแตก เลือดไหล แต่วัวตัวนั้นก็ไม่ตาย ทุกข์ทรมานนานหลายเดือน กว่าจะดีขึ้น และในที่สุดก็ต้องตายไป กรรมตัวนั้นส่งผลมาทำให้นายกร ต้องเป็นโรคที่ศีรษะ เกี่ยวกับเส้นประสาท ที่ไม่ปกติ ต้องได้ผ่าตัด ต้องได้รับความเจ็บปวดทุกข์ทรมาน เมื่อได้รู้เช่นนั้น จึงได้แนะนำว่า ให้นายกร ทำบุญตัดกรรม ขออโหสิกรรม แล้วก็จะผ่อนหนักให้เป็นเบา อย่างน้อยถ้าไปผ่าตัดอีกครั้งหนึ่ง ก็จะได้ไม่มี โรคอย่างอื่นแทรกซ้อนเข้ามาทำให้เป็นอีก หรือจะไม่เสี่ยงกับการที่ จะต้องตายอายุเพียงแค่ ยี่สิบ ปี เพราะชะตา ของนายกรนั้นขาด ชดใช้กรรม เพียงแค่ ไม่กี่เดือนจากนี้ไป อาจจะเกิดการเจ็บปวดขึ้นมามากแล้วต้องตายไปในที่สุดเหมือนวัวตัวนั้นนายกร จึงให้พี่สาว ทำบุญแก้กรรม ตามที่แนะนำขอให้อานิสงส์บุญนี้ จงส่งผลให้นายกร ได้พ้นจากเจ้ากรรมนายเวร และหายเป็นปกติ